สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญบ้านปวงครูบาขาวปีนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้างปี 2518 นี่ได้มาเดิมๆนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ สภาพผิวเดิมๆนะครับ ผิวเดิม สภาพสวยนะครับองค์นี้ พระผิวเดิมนะครับ ผิวหิ้งๆนะครับ เดี๋ยวมาลงกล้องให้ชมกันนะครับ สภาพผิวแห้งๆนะครับ ผิวเดิมนะครับนี่ หูเหรียญชัดเจนนะครับนี่ ผิวแห้งๆนะครับ รมดำเดิมๆนะครับนี่ ใบหน้าครูบาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังเหรียญนะครับ ผิวเดิมๆหิ่งๆนะครับนี่หูเจาะปิ้นๆนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ เส้นขนแมวชัดเจนนะครับนี่สภาพสวยเดิมนะครับ สวยนะครับองค์นี้